ไขปริศนาชีวิต เราคือใคร มาจากไหน ไปไหน คำตอบจากพุทธวจนะสู่ความหลุดพ้น เราคือใคร มาจากไหน เกิดมาทำไม คำถามที่มนุษย์ค้นหามานานแสนนาน พุทธวจนะมีคำตอบอันเป็นสัจธรรมที่ชัดเจนแจ่มแจ้งให้ท่าน ตามพุทธวจนะ เรามิใช่ตัวตนแท้จริง แต่เป็นเพียงการรวมกันของรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่ไม่เที่ยงแท้และเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราเวียนว่ายในสังสารวัฏด้วยอำนาจแห่งอวิชชาและตัณหา ก่อเกิดภพชาติไม่สิ้นสุด นี่คือปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ การเกิดมาแต่ละครั้งมิใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากกรรมที่สั่งสมไว้ ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ดันให้เราต้องประสบสุขและทุกข์ไม่รู้จบ หากยังยึดมั่นในตัณหา เราก็จะยังคงเดินทางในสังสารวัฏไม่รู้จบ แต่หากฝึกตนตามมรรค เราย่อมมุ่งสู่นิพพานอันเป็นที่สุดแห่งทุกข์
จุดประสงค์สูงสุดของการเกิดมา คือการเข้าใจความจริงแห่งทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เพื่อพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้อย่างแท้จริง
สังสารวัฏคือวัฏจักรแห่งความทุกข์ การเกิด แก่ เจ็บ ตาย และความพลัดพราก ล้วนเป็นของธรรมดา เราจึงควรออกไปจากมัน พระพุทธองค์ทรงค้นพบทางหลุดพ้นจากทุกข์อย่างแท้จริง และทรงประกาศสัจธรรมอันประเสริฐนี้แก่โลก ด้วยพระมหากรุณา ด้วยการฝึกฝนตามอริยมรรคมีองค์แปด เราย่อมสามารถดับอวิชชาและตัณหา บรรลุถึงความสงบเย็นอันเป็นนิพพานได้ จงใช้โอกาสอันประเสริฐแห่งการได้เกิดเป็นมนุษย์นี้ บำเพ็ญเพียรตามคำพระพุทธองค์ เพื่อความหลุดพ้นและสันติสุขที่แท้จริงของท่านเอง